หรือมีปาร์ตี้ แชร์ให้แล้วก็คุณมากค่ะนะคะ ลูกสาวนะ จริงค่ะไหล่ซ้าย ถูกทุกข้อถูกทั้งหมด ตรงค่ะนะคะ ฮะ ตัวชิ้นเนื้ออ๋อเหรอ ไม่ไม่ ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะ เออนะคะ มาดูค่ะ เออสัปดาห์นี้นะเขาเรียกว่าบางคนก็จะ มีหน้าท้องอะน้ำหนักตัวเพิ่มอะ มีไหม หืม แต่ว่าบางคนก็กำลังจะไปทำสีผมกำลังจะไปตัดผมเซ็ตผมอะไรแบบนี้ด้วยนะ เออ สัปดาห์นี้มิถุนแต่งตัวเก่งขึ้น มิถุนบอกต้องนิดนึงสังคมอะไรแบบนี้ เออนะ <laughs> มาดูนะฮะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของมิถุนนะ มาจากอายุหรือปีพศเกิดเราให้โชค อายุหรือปีพศเกิดเราให้โชค บ้านเลขที่ให้โชค รวมถึงอายุคุณแม่ให้โชค เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้ามีนะคะ มาดูในเรื่องของสีเสื้อผ้าที่ใส่และเสริมดวง คือสีม่วง ชมพู น้ำเงิน ดำ แดง และเขียว นะ สีที่ควรเลี่ยงในสัปดาห์นี้นะคะสีที่ควรเลี่ยงในสัปดาห์นี้นะ คือสี